สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผมนะครับAdminPong แล้วก็ผมอยู่กันที่Commartนะครับ ก็จัดขึ้นที่ ไบเทคบางนานะครับ ตั้งแต่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะ ซึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของตัวแบรนด์ HP นะครับกับโน้ตบุ๊กที่เรียกได้ว่าน่าซื้อมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของตัว gaming Victus OMEN หรือว่าในกลุ่มของทำงานนะเปลี่ยนไลฟ์พวก Pavilion ต่างๆนะครับ โอเค ก็ตอนนี้นะครับทาง เอ่อ HP เนี่ย ก็เรียกว่ามีสินค้าให้เราเลือกซื้อกันหลากหลายเลย ส่วนลดทั้งจากตัวแบรนด์เองนะครับ จากร้านค้าแล้วก็จาก พวกแพลตฟอร์มด้วย Lazada แล้วก็ตัว Shopee นะครับ บอกเลยว่า ลดกันแบบจุกๆ เจ็บๆ เจ็บเนี่ยหมายความว่าถ้าคนซื้อนอกงานนะ ถ้าคนซื้อในงานเนี่ยบอกเลยว่าโคตรจะกำไรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพามาดูกันในแต่ละตัวนะครับ ผมยังตะลึงเลยอะราคาเดี๋ยวก่อนนะ โห
ตอนนี้มันจัดโปรลดลดซ้อนกันครับ
ครับผมลดแล้วลดอีก
ใช่ ตอนนี้หน้างานจะเหลือราคานี้แล้วก็
ครับ
ซื้อผ่าน
อ่าลดอีกไหม
Lazada ลดอีกครับ เหลืออ่า ถ้าเป็น Lazada จะเหลือราคานี้ครับ
โหโหโห ผมร้องไห้แทนคนซื้อนอกงานว่ะ จริงๆ ขอบคุณนะครับ โอเค ผมบอกวันนี้ก่อน HP Victus สิบหก เนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัว gaming ที่ดีมาก ๆ เลย ผมรีวิวแล้วนะครับ เป็นสเปค Core ไอ ห้า เอช เอ็กซ์ นะครับ การ์ดจอ ศูนย์ห้าศูนย์ ราคาปกติเนี่ย ผมจำได้ผมรีวิวมัน สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ แต่ในงานเอาตัวนี้ก่อน เอานอกงานก่อน สามหกเก้า ราคาลดแล้ว ราคาในงาน สามหมื่นสามพันเก้าร้อย แล้วก็ราคาลดแล้วลดอีกจาก Lazada Shopee นะครับ ถูกสุดนะ เหลือ สองหมื่นเจ็ดพัน มันบ้าไปแล้วจริงๆ มันเกินควบคุมแล้ว Commart ครั้งนี้นะครับสำหรับคนที่จะซื้อโน้ตบุ๊ก gaming HP Victus สิบหก โคตรน่าซื้อเลย ให้ตายเหอะนะ คือราคา โอ้ราคามันดีจริงๆเลยนะครับ เหลือ ถูกสุดละกัน สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้าสนใจมาสอบถามกันที่บูธ ร้านแอดไว้บูธ HP ได้นะครับผม ว่าเงื่อนไขเป็นยังไงบ้าง แต่บอกเลยว่า ราคาโคตรดีนะ หรือนะครับถ้าอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นอ่าคล้ายๆกัน แต่ว่าเป็น Core ไอ เจ็ด ส่วนสเปคอื่นเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับ
ตัวนี้มันจะเป็น เอช เอ็กซ์ ด้วยครับ
อ่าใช่ อันนี้เป็น Core ไอ ห้า เอช เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็นี่เป็น Core ไอ เจ็ด เอช เอ็กซ์ นะครับ ต่างแค่ ซี พี ยู อย่างเดียวเนาะราคานอกงาน สี่สี่เก้า นะครับ ราคาในงาน สี่หนึ่งห้าเก้าศูนย์
ใช่ อันนี้ก็เหมือนกัน ซื้อผ่าน Lazada ได้ลดเยอะอีก
แล้วก็ซื้อผ่านพวก Lazada Shopee ลดไปเหลือถูกสุดประมาณ สามหมื่นสี่พัน แล้วกันประมาณนะครับ ก็ลองมาดูกันได้นะครับ เหลือ สองหมื่นเจ็ดพัน เหลือ สามหมื่นสี่พัน นะครับ ส่วนตัวผมนะ สองหมื่นเจ็ดพัน ตัวนี้ผมว่าโอเคแล้ว ไม่ต้องเป็น Core เจ็ดก็ได้ เพียงพอแล้ว เพราะว่า Core เจ็ด เพราะว่า Core ห้า เอช เอ็กซ์ ตัวเนี้ยมันแรงเทียบเท่ากับตัว Core เจ็ดรหัส H เลยนะครับ หูแค่เจอตัวแรกก็จุกแล้ว มีมีตัวไหนอยากแนะนำอีกไหมครับ ถ้าแบบราคาแบบแจ่มๆเลยอะ พวก OMEN มีไหม
มีครับ
OMEN OMEN
ตอนนี้ OMEN ของผมก็จะเป็น
ตัวท็อปนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ เป็น Core ไอ เก้า
ครับผม ตัวนี้เป็น ไอ เก้า เอช เอ็กซ์ นะครับ การ์ดจอก็ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ หน้าจอเนี่ย mini แอล อี ดี เว้ย โคตรเทพ นี่คือตัวจริง โคตรเทพ จอโคตรโคตรดีนะครับ คือแบบดีมากๆอ่ะนะครับ ประกันสามปี on-site นะครับ แล้วก็มีประกันอุบัติเหตุด้วย ราคาปกติ แปดหมื่นเก้าพัน
ตอนนี้เหลือราคาเนี่ยครับ
ตอนนี้ราคาเหลือประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน คุณจะได้สุดยอดโน้ตบุ๊ก gaming ตัวท็อปของทาง HP
แล้ว
ในราคา เจ็ดหมื่นแปดพัน
ซื้อผ่าน Shopee ลดไปอีกหนึ่งหมื่น
อ๋อ
ครับ
ซื้อผ่าน Lazada Shopee
ใช่ครับ
เมื่อกี้บอกแค่เจ็ดแปด ลบอีกหมื่นหมื่นหนึ่งก็เหลือหกแปด ไหน โอ้โห ผมพูดไม่ออกเลย คือราคามันดีแบบ ถ้าคุณซื้อนอกงานคุณโคตรพลาดอ่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่เชียงใหม่คุณนั่งเครื่องมายังคุ้มอ่ะ <laughs> เฮ้ย คุณอยู่เชียงใหม่ คุณนั่งเครื่องมายังแบบ คุ้มค่าเครื่องอ่ะ มาเที่ยวกรุงเทพแล้วกันนะครับ โอ้โห มันชื่อ OMEN Transcend สิบหก นะครับ ตัวนี้กับ HP ตัวท็อปสูงของเขาตัว flagship เลย โหผม ผมถ่ายรูปก่อนนะผมลืม เนี่ย ไหน ๆ ก็ได้ไหนแล้วนะครับ แล้วก็ผมถ่ายโพยด้วย เอ้ยเอ้ย แล้วก็เดี๋ยวถ่ายตัวนั้นด้วย โอเค นอกจากนี้ถ้าใครคิดว่าเออผมอาจจะงบน้อยหน่อยต้องการโน้ตบุ๊กสองหมื่น ต้นๆนะครับ ลองมาดูตัวเป็น Victus สิบห้า ก็ได้ เป็น Core ไอ ห้า หนึ่งสามสี่สองศูนย์ เอช นะครับ การ์ดจอเนี่ยเป็น ตัว สองศูนย์ห้าศูนย์ ตัวเริ่มต้น แรม แปดกิกนะครับ แต่แถมแรมแหละเชื่อผม เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็ตัวราคาปกติ สองสี่เก้า ในงานเหลือ สองส ห้าเก้าศูนย์ แต่ผมเชื่อว่าราคาเนี่ยมี สองหมื่น บาท ลองดูกันได้ สองหมื่น บาทตรงนี้ได้เลยนะครับ กับการที่เป็นโน้ตบุ๊ก gaming ตัวเริ่มต้นแล้วกัน แล้วก็ตัวหน้าตามันจะคล้ายกันเนาะสำหรับตัว HP Victus นะครับ แต่บอกเลยว่ามันจะมีสเปคที่มันต่างกันอยู่เยอะเลย
แล้วตอนนี้อย่างของ
นะครับ
Victus อะมันมีพวกโปรโมชั่นแถมพวก
ครับ อ๋อ
gift set
อันนี้แรมแปดแถมแรมแรมไหม
ตัวนี้สักครู่นะครับ
แถมไหมครับอ่า แล้วก็เขาจะมีตัวโปรโมชั่นของเขาแหละนะครับ แถมพวกเมาส์ ไร้สายเมาส์ gaming นะครับ หูฟัง gaming ของเขาบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอน แล้วก็ถ้าใครนะครับ อันนี้ผมเห็นป้ายไว้ดี ถ้าใครซื้อพวกอ่าตัว Victus นะครับ หรือว่า OMEN สิบหก ที่เป็น Ryzen นะครับ ก็จะได้รับเขาเรียกเสื้อบอลปะเสื้อบอลของทาง เอ เอ็ม ดี ไปด้วย โคตรเจ๋งอ่ะ อันนี้คือว่ามันของพิเศษเลย
ตัวนี้ไม่ได้ร่วมนะครับ
อ๋อ ไม่ได้ร่วมใช่ไหมครับ แต่ว่าก็แรมไม่แพง อัพได้เลย
ใช่ครับ
ซื้อปุ๊บอัพได้เลยนะครับ เรียกว่าเมื่อครับ
ตอนนี้ที่งานอ่ะของ Advice อ่ะมันมีเหมือนประมาณว่า ซื้อสินค้าราคาหมื่นห้าขึ้นไป
ครับ ครับ
แลกซื้อของราคาไม่เกินหนึ่งพันแลกซื้อได้หนึ่งบาท
อ๋อ
ครับ
ก็แรงมาได้ดิ
ไม่ให้ให้เข้าใจง่ายๆเหมือนประมาณว่าเรา หนึ่งบาทอ่ะเราไปซื้อแรมก็ได้
อ่าโห งั้นมันก็เหมือนฟรีแหละผมว่า อธิบายไงดี อ่า เอาเป็นว่าถ้าซื้อของทางอ่า Advice ตอนนี้ราคา หมื่นห้าพัน
ใช่ครับ ซื้อโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์
ขึ้นไป
all in one
ซื้อคอมพิวเตอร์ราคา หมื่นห้าพัน แล้วกันนะครับ สามารถไปแลกซื้อของอะไรก็ได้ มูลค่า หนึ่งพัน บาทในราคา หนึ่ง บาท ฉะนั้นซื้อแรม แรมตอนนี้อยู่ที่ ห้าร้อย บาทป่ะแปดกิก
ประมาณ
ประมาณ ห้าร้อย บาท จ่ายบาทเดียวเพิ่มเข้าไป ก็ก็ได้แรมแล้วนะครับ ง่ายๆ แค่นี้ เอาเป็นว่า จริงๆ สรุปง่ายมากเลย มาซื้อเหอะ คุ้มโคตรๆแล้ว <laughs> คอนเซ็ปต์แค่นี้นะครับ โอเค ผมพาดูตัวอื่นกัน เผื่อว่าเพื่อนๆอยากดูสเปคที่มันหลากหลายกว่านี้นะ อ่ะ ผมหาตัว เอ เอ็ม ดี เจอแล้ว อ่า ตัวนี้นะครับ Ryzen ห้า เจ็ดห้าสามห้า เอช เอส นะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น สองศูนย์ห้าศูนย์ ปกติ สองสามเก้า เราเหลือ สองหนึ่งเก้าเก้า เชื่อผมนะครับ ต่ำกว่า สองหมื่น แน่นอน ซื้อไปซื้อมา อ่า นี่ไง ซื้อแรมเพิ่มได้เลยนะครับ อีกบาทเดียว หรือว่าซื้อ gaming gear อะไรก็ได้ แล้วแต่เรา นะครับ นี่คือโปรโมชั่นของทางที่เป็น อ่า Advice แล้วก็ เอ เอ็ม ดี อย่าลืมนะ ไปรับของพรีเมียมกันได้นะครับ เออโหโปรโมชั่นดีมากๆเลย อันนี้ก็เป็นเรียกว่า Victus เนี่ยเขาจะมีอยู่หลายรุ่นหลายสเปค Intel มี เอ เอ็ม ดี มีนะครับ บางตัวเองก็จะเป็นแบบตัวที่เป็น Core ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง ก็มีให้เลือกนะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว Victus สิบหก นะครับ การ์ดจอเป็น สามศูนย์หกศูนย์ ราคาตามป้ายคือ สามหมื่นเก้าร้อย ราคาขายจริงเหรอ สองหมื่นสามพัน ว่ะ เป็นผมนะ ผมว่าตัวนี้จบ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ในงบ สองหมื่นสามพัน เราได้จอ สิบหกจุดหนึ่ง นิ้ว สเปคยังแรงอยู่ แม้ว่ามันจะตกไป gen หนึ่ง แต่ว่าหน้าจอเป็น เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ โหผม คือ มันมีแต่ของถูกกับถูกโคตรๆสองอย่างในงาน Commart นะครับ แค่นี้เลย เออ อันนี้คือบรรยากาศโดยรวมแล้วกันของ Victus แล้วก็ตัว OMEN นะ ในส่วนนี้นะครับ โอเค ผมพามาดูในกลุ่มของตัว Envy กันบ้างนะครับ แล้วก็ตัวพวก Pavilion มาที่ตัวนี้ก่อนนะครับ Envy เอ็กซ์ สามหกศูนย์ สิบสาม นะครับ เป็น Core ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง หน้าจอทัชสกรีนนะครับ พับจอได้มีการในตัวแรมสิบหก กิก เอส เอส สี่ ห้าหนึ่งสอง ราคา สามสองเก้า แล้วเหลือ สองเก้าเก้า ซื้อไปซื้อมาราคาเหลือ สองหมื่นสี่พัน ราคาแบบคุณ คุณ คุณครับ มาซื้อในงานได้เลยครับ ไม่ต้องแบบคิดมันปวดหัวนะครับผม ใครอยู่ที่ทำงาน ขอลางานครึ่งวัน ไม่สิ ออกมาเลยดีกว่า เพราะมันบ่ายสามแล้วนะครับ ใครอยู่โรงเรียน มหาลัย ไม่ต้องเรียน sec นี้ออกมาเลย มาซื้อได้เลย เดี๋ยวของหมดนะครับ โอเค อันนี้คร่าวๆ เพราะว่ามันจะมีอยู่แล้ว อ่ะตัวนี้ดีกว่า Pavilion เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะฮะ เป็นตัว Core ห้า เจ็ดสิบสาม เอาราคาดีกว่า ว่าราคาโคตรมันนะจริงๆ ผมโคตรมันเลย ผมเริ่มอยากได้ขายของแล้วตอนนี้นะครับ ราคา สองเจ็ดเก้า ในงานลดเหลือ สอง ถูกสุด สองหมื่นหนึ่งพัน ไอ้บ้า ลดไป หกพัน บาท สองหมื่นหนึ่งพัน ในงานน่ะเพื่อนๆไม่สามารถหาราคานี้ได้ รับประกัน ผมว่าถ้าเพื่อนๆถามว่าพี่ครับฝากดูตัวนั้นหน่อยราคาเท่าไหร่ ไม่ต้องแล้ว ออกมาจากบ้านนะครับ สตาร์ทรถอะไรมาก็ได้ มาถึงนี่ในงานแล้วก็ซื้อกลับไป ถูกแน่นอน แต่ จะถูก ที่สุดเท่าไหร่ อันนี้ลองมาทำการบ้านกันดู ผมอยู่ที่ร้านแอดไวท์ ฉะนั้นแล้วร้านแอดไวท์ราคาเนี่ยเขาขึ้นชื่อและ โหด ดุมากๆนะครับ โอเค มาต่อที่อีกตัวหนึ่งแล้วกันสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กแบบ ใช้งานทั่วไปครับพี่เน้นแบบเรียนออนไลน์ทำงานเอกสารนะครับ เป็นตัว HP สิบห้า ตัวนี้นะครับ ไอ ห้า เจ็ดสิบสาม แรม สิบหก เอส เอส อี ห้าหนึ่งสอง ไม่ขออภัย ตัวนี้ HP สิบสี่ ราคาปกติ สองสองเก้า ในงานลดแล้ว แต่มันลดอีกนะครับผมรู้ เหลือ หมื่นเจ็ด สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ใช่ไหม ไม่ขายครับ ราคาเต็ม ขาย ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน โอ้ย ผมเห็นแล้วแบบใจละลายอ่ะ เพราะว่าราคามันดีโคตรๆ และอีกตัวหนึ่งตัวนี้แวอ่าตัว Pavilion Aero สิบสามโน้ตบุ๊กหนึ่งกิโลกรัม สายขาวนะครับพรีเมียมมาก ๆ เลยแบบผมเห็นแล้วแบบนึกถึงนี้ป่ะ สาวๆนักศึกษานะครับ ใส่ชุดม้าลายพกไปเรียนเนี่ย ใช่เลยนะครับ ราคาปกติ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย เป็นตัว Ryzen ห้า เจ็ดพัน ซีรีส์นะครับ ในงานกินน้ำลายเลย หมื่นเก้าพัน บ้า บ้ามาก บ้ามากๆ แอดไว้คุณแอดแอดไว้กับ HP คุณแบบคุณบ้าบอมากกับราคาที่ตั้งเข้ามานะครับ โคตรถูกอ่ะ ถูก ถูก ถูกเลยนะครับ อันนี้ผมเซ็นเซอร์เอง แบบ โอ้อ่ะอีกตัวหนึ่งอันนี้ตัว Intel นะครับ Pavilion สิบสี่ ก็เป็นโน้ตบุ๊กแบบ สิบสี่ นิ้วสายพรีเมียม แล้วก็มีสเปคที่เลือกหลากหลายแล้วกัน เอาตัวนี้ก่อนเป็น Core ไอ ห้า เจ็ดสิบสาม แล้วก็หน้าจอ สิบสี่ นิ้ว สองจุดสอง เค นะครับ ราคาปกติ สองแปดเก้า ในงานเหลือ สองหมื่นสองพัน ในงานเหลือ สองหมื่นสองพัน เป็นโน้ตบุ๊ก Intel Evo ด้วย โคตรมันนะราคาแบบดีมาก ๆสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊ก HP แบรนด์อเมริกันนะครับ American style มันจะแบบให้ความแบบดูดี แล้วก็อ๋อประกัน onsite สองปีขึ้นไปในทุกรุ่นย่อย ตั้งแต่โน้ตบุ๊กราคา หมื่นห้าพัน ไม่ขาย อันนี้เป็น Ryzen ห้า เจ็ดห้าสองศูนย์ ยู นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กทำงาน Pavilion อ่าขอโทษ HP สิบสี่ แล็ปท็อปนะครับ หมื่นสี่พันเก้าร้อย ไม่ขาย ในงานขาย หมื่นสองพันเก้าร้อย เฮ้ย คุณ HP นะครับ ราคามันโคตรดีนะครับ ทั้งตัว gaming Victus OMEN นะครับ คุณจะแบบผมถ่ายราคาก่อนเดี๋ยวผมลืม ผมจะเอาไปโปรโมทเหมือนกัน อยากแบบ อยากป้ายยาคน ไอ้ผมขอแวะตัวนี้ก่อน อันนี้ในฝั่งของตัวที่เป็น Victus สิบหก สเปค Ryzen เจ็ดพัน นะครับ ตัวนี้ Ryzen เจ็ด เจ็ดแปดสี่ศูนย์ เอช เอส นะครับ การ์ดจอ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ราคาปกติ สามเจ็ดเก้า ใช่ไหม ถูกนะ ราคาในงาน คุณครับ เหลือ สามหมื่น บาท สามหมื่น บาท สามหมื่น บาท ลดเยอะมาก ๆ นะครับ กับการที่เราจะได้โน้ตบุ๊ก gaming ไม่ว่าจะเป็นสเปค Intel หรือ เอ เอ็ม ดี จากทาง HP ราคานี้บอกเลยว่ามันเกินต้าน เกินต้านที่จะแบบไม่ซื้อไม่ไหวแล้ว ถ้าใครเล็ง ๆ อยู่นะครับเรียกว่าส่งก็เป็นงาน Commart เลย big deal นะครับ เป็นราคาดีที่สุดในปีนี้แล้วทั้งหมดเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นบรรยากาศร้าน แอดไวละกันเนาะผมก็พามาดูว่า เรื่องราวมันก็จะประมาณนี้เออ ผมถ่ายรูปราคาก่อน ผมบอยโปรโมทด้วย คือมันราคาดี ทุกตัวเลยนะครับฉะนั้นแล้วก็ขอจดถ่ายไว้หน่อยเดี๋ยวลืมนะครับเดี๋ยวลืม โอเค เดี๋ยวพาไปดูอีกร้านหนึ่งแล้วกันร้าน เจ บี นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อย บรรยากาศดีมากนะครับผมให้ทีมงานเอ้าไปแล้วนี่ครับ นอกจากมาดูคอมแล้วนะครับมาดูคนก็ได้นะเออผมเองก็ดูคนเหมือนกัน บางทีผมไลฟ์อยู่ใช่ไหมแล้วแบบตาผมไปมองทางอื่นแสดงว่าผมอาจจะเห็นคนบางคนนะครับ อ่าร้านเอชก็ดีนะครับร้านเอชก็ดีอ่า ตัวร้าน เอ นะครับก็มีอยู่ทุกรุ่นเหมือนกันแหละนะครับแต่ว่าบรรยากาศจะต่างออกไปโปรโมชั่นต่างออกไปบ้างอันนี้ก็แล้วแต่ ข้อมูลก็จะคล้ายๆกันนะครับ ราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกว่าลดเท่าไหร่แต่ว่านี่ผมบอกบอกแบบเพื่อนกันนะเพื่อนกัน ไม่ได้ไม่ได้สปอนเซอร์เพื่อนกันบอกกันสมมตินะ อ่าพี่ครับผมไปดูมาที่ร้านอันไว้นะครับตัวเนี้ยมัน สามหมื่นเก้าร้อย ใช่ไหม ฝั่งนั้นอ่ะเขาลดเหลือแบบ สองหมื่นสามพัน อ่ะ เจ บี สู้ปะ ลด สัก สองหมื่นสองพัน ได้ไหมสมมุตินะสมมุตินะสมมุติราคาขึ้นมาแล้วกันนะครับ เราสามารถ relate ราคากันได้เออแล้วเราก็ซื้อที่เราพึงพอใจบางทีร้าน เจ บี ราคาอาจจะสูงกว่าแต่ว่า ของแถมมากกว่าก็ซื้อร้าน เจ บี ได้ สมมุติว่าแอดไว้ราคาถูกกว่า ของแถมไม่สนใจนะครับหรือว่าหรือว่าของแถมเหมือนกันซื้อแอดไว้ก็ได้ ร้าน เจ บี นะครับแล้วก็ เอช พี อ๋อนอกจากนี้อันนี้หนึ่งนิดหนึ่ง เผื่อว่าจะใครมองหา พี ซี Desktop Brand นะครับ HP ก็มีขายอ่าพวกตระกูล Pavilion ต่างๆราคาเริ่มต้นก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน สอง สองหมื่นเก้าพัน นะครับทุกตัวลดราคาผ่าน Lazada Shopee ได้หมดนะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย เอ โอ ราคาหมื่นอ่า เอ โอ เนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับสเปค Intel สเปค เอ เอ็ม ดี มีหมดนะครับ หน้าตาสะสวย เฮ้ยผมชอบว่ะ อันนี้จะเป็นดีไซน์ใหม่ของทาง เอ โอ เขานะครับ ตัวนี้เป็น HP ยี่สิบสี่ เป็น Athlon เจ็ดสองสองศูนย์ ยู ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เฮ้ยดีนะ เหมือนจะเป็นวัสดุแบบรีไซเคิลหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าอาจจะใช่ อาจจะใช่นะครับ ราคาก็ หมื่นห้า หมื่นเจ็ดเก้า หรือว่าเป็นตัว HP ยี่สิบเจ็ด นะครับ เอ โอ ตัวใหม่เป็น Core ห้า เจ็ดสิบสาม ก็มีเหมือนกัน สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท หน้าจอก็เป็น Full HD นะครับ แล้วก็เรียกว่ามีเว็บแคมด้วยเหรอ เว็บแคมเป็นดึงขึ้นมา ใช้ก็เปิด ไม่ใช้ก็ flip ลงไปนะครับ โอเค และนี่คือในส่วนของตัว และนี่คือในส่วนของตัว HP แบรนด์ HP แล้วกัน ที่จริงๆแล้วก็จะมีร้านบาน่าก็มีขายนะครับ ไอ ที ที ก็มีขาย สปีดก็มีขาย แต่ว่าผมเนี่ยพาเดิน แอดไว้ แล้วก็ตัว เจ ไอ บี นะครับ โอเค สำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกัน ไว้เจอใหม่ในคลิปตัวต่อๆไปนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่จะซื้อ HP Notebook Victus OMEN Pavilion Envy มาซื้อใน Commart นะครับ โปรจัดเต็มแน่นอนของแถมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษอย่างที่หานอกงานไม่ได้ วันนี้วันที่สองแล้ว เดินทางมาง่ายๆนะครับ ผ่านทางรถไฟฟ้านะครับ ลงสถานีบางนา เดินตรงเข้ามาเจอกันที่งาน Commart ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ